พี่แพนมา
โลโลโล
ดูนี่ให้หน่อยดิ
อะไร
นมเขาใหญ่ไหม
อือหือ
โอ้ยต่อยหน้า
<laughs>
ไปแล้ว
แล้วขี่รถเล่นนะ
ใส่เสื้อดีกว่าเดี๋ยวพี่แพนมองนม
นมใส่ปิ๊งอ่ะ
<laughs> นมแน่นเปี้ยะ
I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe.
พี่แพน
อ่าได้ยินเปล่า
ปกป้องน้องไปพี่
No.
ดูก่อนนะ
<laughs> พี่แพนปกป้องน้อง
น่าจะ
No.
บ้านหลังนั้นพี่เนี่ยตรง NC อ่ะNE อ่ะ พี่ไปแล้วนะ พี่ยิงเลยดิยิงเลยดิ อุ้ยอุ้ยใครยิงใครยิง
เฮ้ยโดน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 มันโดนมัน
ไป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  ใครยิงใครยิง
ไม่ใช่ไม่ใช่เรา
ผมมีปืนแล้วผมมีปืนแล้วไว้ใจได้ มันอยู่ในบ้านนะพี่
ใช่ใช่อ้อมไปหลังบ้าน
มันอยู่ไหน
เจอเปล่าเจอเปล่า
อยู่ไหนตายตาย ตาย
<laughs>
มันมีกี่คนอะ
สองไม่ใช่เหรอ
ผมเห็นคนเดียวตอนนี้ อีกหนึ่งคนไม่รู้เดี๋ยวหากัน บังอาจยิงเพื่อนเราตายแหม่
นอนกลางถนนเลย
<laughs> นอนกลางถนนเลยเห็นกระสอบเล็กด้วย ถุงเล็ก อยู่ไหนวะนะ
มีอะไรไหมเนี่ยในกระสอบ
เมื่อกี้ผมเห็นสองคนนะอยู่แถวๆบ้านหลังเนี้ย
บ้านสีแดงสองตัว
เนี่ย เมื่อกี้เอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงหนึ่งคนเจอแล้วเจอแล้ว เอ้ยเอ้ยอ้ว ตาย
ไหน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 อยู่ตรงไหน
ตรงเนินข้างล่างพี่เนินข้างล่าง
ฮัลโหล
ตรง WSW อ่ะ
โอ้โหมันโผล่ออกมายิงนี่ไง
นี่ไง
เฮ้ยมีแต่คนมาจ้องอ่ะ <laughs> คนนี้ถอดเสื้อขอดูตูดหน่อย <laughs> ไปแล้วเธอจะไปไหน
ไป 26 17 คนเอง
ไปด้วย ไปด้วยเธอไปด้วย ด้วย ไปด้วย
สวยมากเลย
ตรงนั้นโอ้โหเรา
เดี๋ยวเราไปบ้านเรือนไทยต่อ
อ๋อ
ค่ายทหารก่อน
แสดงว่าไอ้ตรง safe zone ก็อยู่ใกล้ๆแถวนี้
ใช่ใช่ ตรงนี้มีรถ drop ด้วยพี่คันหนึ่ง
สืบสืบ
น่าเป็นรถจิ๊บ
สืบอยู่ไหนอะ
<laughs> สืบหาย
เออสืบหายอ่ะ
สืบ สืบ
ฮัลโหลสืบ
เออมีคนอยู่ในบ้านมีคนอยู่ในบ้าน
ต้นเหรอ
เฮ้ยมีคนมีคน
มี
ตรงไหนไหนไหน
มี
โอ้มีปืนด้วยมีปืนด้วยมีปืนด้วยหลบหลบ
ไหนไหน
หลบไปหลบไป
อยู่ไหน
อยู่ตรงไหนตรงไหนในบ้านเลยอ่ะ
นี่ตรงนี้เนี่ยเฮ้ยสองคนสองคนข้างหลังข้างหลัง
โกดังโกดังโกดังหน้าผมเหรอ
ใช่ใช่
ข้างหลังอยู่ข้างหลังหลังโกดังแล้วไปหลังโกดัง
หลังโกดังอ่ะพี่
เออ
มีกี่คนอ่ะ
เห็นคนเดียว
อ้าว
เฮ้ยตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มี
เย็นใจเย็นใจเย็น
ตายตายผมจะตายผมจะตายช่วยด้วยช่วยด้วยอ้าวช่วยด้วยอุ้ยตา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 ย เลือดเหลือ19เลือดเหลือ19ช่วยหน่อย กี่คนกี่คน
ตายตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตายหนึ่งเหรอโอเค
มีอีกตัวเหลืออีกตัวเหลืออีกตัว
โอ้อยู่ไกลเลยอ่ะ
ข้างหน้าข้างหลัง
มันน่าจะอ้อมผมอะ
อยู่ตรงไหนวะเนี่ย
ผมได้ยินอีกตัวนะ
ได้ยินเสียงเท้าอ่ะ
ใช่ใช่ไม่ใช่ใช่หน้าอีกตัวหนึ่ง
เออ อยู่ไหนวะเนี่ย
มี อยู่แถวหลังบ้านเราระวังระวัง ตายหนึ่ง
โอเคโอ้โห สวยเลย
เออเก็บสามมาเดี๋ยว
มีอีกตัวมีอีกตัวมีอีกตัวใส่แม็กอยู่
อยู่ตรงไหนฮะ
มีอีกตัวมีอีกตัวอยู่ในบ้านอยู่บ้านพี่ มีอีกตัวมีอีกตัวระวัง ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตายตายโอ้โห สวยสวย
ใครใส่แม็กอะ
กระสุนนี่เต็มรือเลยอ่ะ
ตกใจ โอเคเราได้ของแล้วไม่ต้องไปฟาร์มเลยอะ
ไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องไปฟาร์มให้ยากเลย <laughs> บานแล้วของเนี่ย รถเราจอดไว้ไหนวะเนี่ย
ข้างหลังเลยพี่
หารถไม่เจอ
ตรงลงหลังนู้นใช่ปะน่าจะหลังนู้นอะ
แป๊บนะ
ครับ แป๊บนึงนะ
อยู่ตรงไหนตรงไหนเอา
เราครับชุดไว้เผื่อดีวะ
บ้านอยู่ไหน เนี่ยต้องขับเดี๋ยวผมเอารถไปแป๊บนึง
อันหนึ่ง
เอารถหาย อ๋อเจอแล้วฮะเจอแล้วเจอแล้วอยู่มุมบ้านเลยเนี่ยโอ้โห
ยัง
เอาซะไกลเลย Let's go
ตรงอีกตรงไปนู่นเลยไปนู่นเลย
นี่เหรอ
อีกก่อนขี่ตามรถไปเลย โอ้เยอะนะเยอะนะขี่อีกหน่อยหนีหนี
ย้อยโอ้โหเลือดเลือดโอ้โหเลือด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 ย้อยเลือดย้อย เดี๋ยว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 
เรือนไทยโอ้ยไป N N
โอ้โหติดกูอีกแล
N D N D ไป
้ว
<laughs>
สวัสดีครับผม <laughs> ติด ดันออกได้ปะเนี่ยดันออกได้ปะ
เฮ้ยโอ้ยอาหารเอ้ยแม่งโคตรกินคนเลยแม่งกินคนเลยน่ะ
ได้แล้วได้แล้ว โอเค โต๊ะจินคนเหรอ
ระวัง แม่งกินคนเลยเนี่ยเอ้ยมี AK ด้วยพี่มีกอเทปด้วยกอเทปกระเป๋าเนี่ยแล้วก็หมวกครับก่อนเลย
ขออีกเค
กอเทปกระเป๋าหมวก
เอาเกาะผมแตกเมื่อไหร่วะเนี่ย
นะเนี่ยเราก็กอเทปแล้วก็กระเป๋าอยู่นี่ หมวกอยู่นี่
เกาะผมแตก
ครบเลย
เฮ้ยสืบยังมีชีวิตอยู่
สืบยังมี
ก็ยังอยู่เลย
สืบยังมีชีวิตอยู่ airdrop เล่นมาไม่เคยได้ snipe สักครั้งเลยเนี่ย ยิงเลยพี่
มีสองคนยิงเลยยิงเลย
ยิงข้างๆอ่ะ แอบข้างให้ผมหน่อยดิข้างๆข้างๆข้าง
ยิงได้ป่ะยิงได้
ๆผมยิงได้เนี่ย
เอาข้างเอาข้างเอาข้าง เอาข้างเข้า
ยิงเลยพี่ยิงเลยยิงเลย
คนลงรถลงรถ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
เหี้ยตายไปดิสัตว์
ตายไปแล้ว โอเค
โคตรหัวโคยเลย
โอ้เลือดไหลอีกแล้วไม่มียาใหญ่ด้วย
ตอนนี้ไม่ต้องการอะไรแล้ว
อ๋อมียาใหญ่อยู่มียาใหญ่มียาใหญ่
ศพนี้มีใหญ่พี่
โอเค
ศพนี้ศพข้างบนเราไปเอา airdrop ดีกว่า
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงขอฮิวก่อนนะ
ได้ ครับ รถเหลือ 27
อ๋อตายตายตาย มีผมคนเดียวเหรอเนี่ยเลือดไหลอยู่เนี่ย โอเค เมื่อกี้ไม่ใช้ AR ไปต่อ เมื่อกี้ไม่กล้ายิงข้างหน้ากลัวยิงหัวพี่แพนน่ะ
Who let the dogs out? Who let the dogs out? Who let the dogs out? Who let the dogs out?